จะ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 ช่วยผมด้วยเพื่อนของผมกำลังจะทำให้ผมตกลาวาแต่เดี๋ยวนะมีบ่อน้ำอยู่ข้างบนผมอยากให้ทุกคนกดไลค์วิดีโอนี้ตอนนี้เลยเพื่อช่วยชีวิตของผม เฮ้ยขอบคุณนะทุกคนแต่ว่าฝูงซอมบี้พยายามจะกินผมผมต้องหนีออกไปให้ได้เอ่อทุกคนช่วยกด subscribe เพื่อให้เชือกดึงผมขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยผมแต่เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยปวดท้องมากเลยอ่ะเฮ้ยนั่นบ้านใครอ่ะเฮ้ยไปขอเข้าน้ำหน่อยแล้วกันเฮ้ยปวดท้องไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะที่นี่มันเหมือนจะไม่ใช่เอ่อที่นี่มันห้องน้ำเหรอเดี๋ยวใครสร้างห้องน้ำกลางป่าแล้วเนี่ยเฮ้ยจะไม่ไหวแล้วปวดท้องมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยขอ ขอนิดหน่อยนะเอ้ย ให้ฉันนิดสิเดี๋ยวไอ้โถส้วมมันขยับเองได้ปะเนี่ยเฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่านะ อะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนฉันอะอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะอะอะไรขยับขยับอยู่เอ๊ะขอดูหน่อยสิอะเดี๋ยวฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะเอออะนั่นมันหัวคนนี่ใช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 ่แน่ๆเลยเปิดประตูนะเปิดประตูเออใครก็ได้ช่วยด้วย
ฮ่า
เออ
ฮ่าฮ่า
เอ ออย่าอย่าอย่าทำอะไรฉันเลยนะเออใครก็ได้ช่วยด้วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยอ่า
น้อย ยังนะอ่านจริงๆเลยแต่ฉันว่าฉันจะเอานายเป็นครอบครัวจะดีกว่า
เออ ไม่นะไม่นะไม่
เจ้าหนู
ปล่อยปล่อยปล่อยฉันนะ
อย่าโวยวายคนเลยฉันจะแค่พานายไปอยู่เป็นเพื่อนกับฉันเองดีกว่า
ปล่อยปล่อยปล่อยฉันแบบนี้ไปนะ
นายอยากเป็นครอบครัวเดียวกับฉันไหมเราไปพร้อมกันจะดีกว่า
ไม่ เออ เฮ้ย อย่าทำอะไรฉันเลย
โอ้สวัสดี โอ้ยอย่ากลัวฉันเลยฉันจะดูแลเรื่องนายเป็นอย่างดี
ที่นี่ที่ไหนแล้วคุณคือใคร
ฉันคือ Skibidi Toilet และนี่ก็คือเมืองของฉัน
Skibidi Toilet ผมมีคำถาม
อะไรหรือ
คุณไปอยู่ในโถส้วมได้ยังไงแล้วทำไมคุณหน้าตาดูเจ้าเล่ห์จังเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าอย่าถามมากเลยดีกว่านั้นฉันจะพานายไปแต่งชุดก่อน
ได้แต่งชุดเหรอ
ตามฉันมา
คือผมอยากรู้ว่าว่าทำไมคุณถึงไปติดในโถส้วมได้อ่ะ
เอาเป็นว่ามันเป็นความลับละกันนะ
อันนี้น้ำอะไรอ่ะเอ้ยอยู่สกปรกมากเลยอ่ะ
โอ้ยตามมาดีกว่า
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะฉันแค่แค่มาเดินป่าแล้วก็หลงแค่นั้นเอง
นี่นี่นี่ตามมาฝั่งนี้สิ ขึ้นสะพานมา
นี่มีหนูด้วยเจ้าหนูว่าไงเจ้าหนู
เฮ้ยรีบเดินมาเร็ว
โอเคค่ะ
เอาล่ะเข้าไปเลือกโถส้วมเร็วนี่คือจะเป็นเครื่องแต่งกายของนาย
เดี๋ยว โถส้วมมันเหรอ
ไป
อีไม่เอาหรอกสกปรกมากเลยอ่ะต่อให้ฆ่าผมก็ไม่ไม่ไปอยู่ในโถส้วมหรอก
จะแต่งหรือไม่แต่ง
เอ้ยเอ้ย
ใส่เดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะฆ่าแกดิสัตว์
เอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ก็ได้เอาอันไหนดีอ่ะอันไหนดีเออไหนดีอันไหนดีเออเอาเอาเอาอันที่สะอาดที่สุดเหรออันนี้แล้วกันปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใส่เสร็จแล้วครับหนักมากเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็เสียหน้านั้น
เฮ้ยคุณอย่าทำหน้าโกรธได้ไหมครับพอดีว่าผมกลัวหน้าโกรธมากเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉัน
อย่าโกรธผมเลยนะ
ฉันจะพานายไปกินข้าวแล้วกัน
กินข้าวเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยผมต้องตามไปใช่ไหมโอ๊ยเดินยากมากเลยสงสัยต้องกระโดดนะเนี่ยเอ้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 ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยรอผมด้วยสิหนักมากเลยนะไอเนี่ย
โอ้ยรีบมาเร็วรีบมาเร็ว
โอ้ยหนักหนักหนัก
เอ้าแป๊บนึงนะนายชื่ออะไร
อะเออผมชื่อการครับชื่อฟรีโตส
โอเคการตามมาไปกินข้าวกัน
แล้วคุณชื่ออะไรเหรอ
ฉันบอกไปแล้วว่าฉันชื่อ Skibidi Toilet
คุณชื่อ Skibidi เหรอ
ใช่
เฮ้ยน่ากลัว <laughs>
นี่ตามมา
นี่อะไรวะน่ากลัวชะมัดเลย นี่ที่ไหนวะเนี่ย
นี่เร็วกินข้าว
อะไรอ่ะอะไรเนี่ย
กินข้าวเร็ว
ข้าวในโถส้วมเนี่ยนะ
กินกินไปเถอะนะ
คุณกินไม่ได้ไงเนี่ย ฉันรู้สึกคลื่นไส้จังเลยคุณกินไม่ได้ไงมันสกปรกมากเลยนะ
หรือว่าแกจะตายล่ะ
เออเออนั่นนั่นเออแป๊บนึงนะผมกินก็ได้ครับเฮ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะเออผม
เป็นอะไรไป
อิ่มอิ่มแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
อิ่มเหรอ
ใช่แล้วผมอยากจะนอนแล้วอ่ะ
นั้นตามฉันมา
ตัวช่วย
เอาล่ะนี่คือห้องนอนนะ
ห้องนอนเหรอ
เอาล่ะนี่นายจะเปิดอะไรก็เปิดได้เลยส่วนฉันขออนุญาตขอตัวไปนอนก่อน
แล้วผมนอนไหนเหรอ
น่าเห็นกองหนังสือพิมพ์ไหมนอนตรงนั้นไป
แล้วผมนอนบนโซฟาไม่ได้เหรอ
จะนอนก็แล้วแต่
โอ้
แต่อยากให้นอนบนพื้นมากกว่า
โอเคครับแล้วผมนอนแล้วนะฝันดีครับผม
โอเค
เออ เออ Skibidi เฮ้ย Skibidi ไม่อยู่เหรอเฮ้ยทางงั้นต้องถอดชุดแล้วหนีแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยว่าแต่ Skibidi อยู่ไหนเนี่ยเออโอเคไม่ได้อยู่ในกองโถส้วมหรอกนะถ้าอยู่ในนั้นฉันตายแน่ๆเลยโอเคทางซ้ายก็ไม่มีเฮ้ยต้องเดินช้าๆเดี๋ยว Skibidi จะรู้เอาเจ้าค้างคาวอยู่เข้ามาใกล้สิเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีกรงเหล็กเอ่อโอเคตรงนั้นเหมือนจะมีท่อน้ำทิ้งอยู่นะฉันว่าฉันว่าฉันน่าจะไปทางนี้ได้แหละ
นอนอยู่
ฮะ เสียง
นอ
ไม่นะเสียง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 
น
Skibidi กำลังกำลังมาแล้วไม่นะไม่นะท่อน้ำทิ้งขอให้ไม่นะท่อน้ำทิ้งนี่มันตัน
ก่อน
ไม่นะ Skibidi ตัวใหญ่มากเลย
จะรีบไปไหน ออกมา
คุณ Skibidi ผมขอโทษ
เดี๋ยวนี้
ทำไงดีอะทำไงดี Skibidi ใกล้เข้ามาแล้ว
นี่พยายามจะหลบหนีเหรอ
น้ำนี่มันน้ำอะไรอะสกปรกอะฉันจะไม่มีวันกระโดดไปในน้ำนี่เด็ดขาด
ฉันจะฆ่าแกทิ้งซะ
ไม่ไม่ไม่อยากฆ่าผมเลยไอ้ ไปแล้วคุณ Skibidi ขอโทษนะ
นี่ ไป
อย่าตามผมมาเลย น่ากลัวน่ากลัว
มาเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่คุณ Skibidi มันต้องไปแค่ทางนั้นทางเดียวสินะ เฮ้ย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 ฮึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาไหมอะกำลังตามมาเหรอไม่ได้การไม่ได้การแล้วสงสัยต้อง ฮึบอุ๊บ อุ๊บ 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 อ่ะอ่ะอ่ะโอเคมันไม่รู้จริงๆด้วยถ้าเราดำน้ำอยู่เอองั้นต้องดำน้ำสินะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ผมผมจะไม่รู้แล้ว
เอาไปแล้วคิดว่าจะรอดหรือในเมื่อตัวมันตั้งหนัก
โอ้โหจะไม่ออกจะไม่ออก โอ้ไม่นะ Skibidi
อ๋อ
เฮ้ยไปก่อนแล้วเฮ้ย
กลับมา
ตรงนี้ไม่รู้ด้วยแฮะ
กลับมาเดี๋ยวนี้
ฮ่าแกตัวใหญ่เกินไปอาหารเข้ามาไม่ได้หรอกนะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คิดว่าจะรอดหรือ โอ้ย
นั่นใครน่ะคุณครับคุณครับช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เจ้าหนูก้มลง
ก็ก็ก็ทำไมเหรอ โอ้แม่
เออปล่อยฉันปล่อยฉัน
คุณครับเป็นคนที่มารังแกผม
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันไป
คุณคุณคือใครเหรอ
อ๋อผมคือ Cameraman
Cameraman เหรอ
ใช่ ผมเป็นหน่วยกำจัด
ไม่นะ
Skibidi Toilet ครับ
น่าน่ากลัวชะมัดเลยคนอะไรหัวเป็นกล้องแต่เมื่อกี้อะไรนะกำจัด Skibidi Toilet เหรอ
ใช่แล้ว
คือพอดีว่าคนนี้อ่ะคือเจ้าเจ้า Skibidi อะไรเนี่ยคือเขาแบบเหมือนจะฆ่าผมอ่ะคุณ Cameraman <laughs> ผมกลัวมากเลยอ่ะ
เอ้ย ฉันจำนายได้แล้วเจ้าหนู
ฮะจำได้เหรอ
นายคือเด็กที่หายไปไงล่ะ พ่อแม่ของนายนี่ประกาศตามหาไปทั่วเลยนะ
เด็ก ประกาศตามหาผมไปทั่วเหรอ
ใช่ นายหายไปหลายวันแล้วอะ
แล้วถ้างั้นคุณ Cameraman คุณช่วยพาผมไปหาพ่อแม่ได้หรือเปล่า
โอ้ได้เลยยังไงให้พาเจ้านี่ไปกำจัด
โอเคครับ
เออนี่ก็เพราะฉันเป็นคนจังนะแต่ทำไมฉันมานะ
โอ้ไม่ได้หรอกแกน่ะเป็นภัยต่อมนุษย์นะ
เออ เออฉันขอโทษฉันจะไม่ทำแล้ว
ถูกกำจัดตามคำสั่งที่ฉันได้รับมา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ใช่แล้วแกจะต้องตายเพราะแกเลวแล้วก็น่ากลัวมากแล้วฉันกลัวแกคุณคาเมล่าครับช่วยพาผมไปทีได้ไหมผมกลัวมากแล้วอ่ะ
ได้เลยเจ้าหนูเออไปกันเถอะเจ้าหนู
โอเคครับ
ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปอย่าทำร้ายฉันเลย
เอ้ยเงียบๆหน่อย
อย่าทำฉันอย่าทำฉันฉันขอโทษ
เออกลับกันดีกว่า
เจ้าหนู ไป
ไม่ให้อภัยหรอก
กลับกันเจ้าหนู
แกต้องตาย